ของหลวงพ่อเทียน ตอน เรื่อง การทำพระนิพพานให้แจ้ง ถามโดยอาจารย์ทวีวัฒน์ ตอบโดยหลวงพ่อเทียน
หรือว่าการบวชมีความดีใจอยู่ก็มีความปรุงแต่ง ส่วนพระนิพพาน ก็หมายถึง ความว่างหรือว่าการตัด การวางเฉยการเป็นปกติ หรือการเย็น จึงแตกต่างกับความปิติหรือความดีใจหรือความสุข ฉะนั้น คำว่านิพพาน ก็จึงหมายถึงสภาวะจิต ที่ถูกตัดขาดตามที่หลวงพ่ออธิบาย คงจะพอเข้าใจนะโยม ถ้ามีปัญหาอะไรอีก ก็ให้อาจารย์ก็ไปเป็น ผู้ถามดีกว่า เป็นตัวแทน
ครับผมคิดว่าเรื่องทางธรรมเนี่ย ถ้าเราเรียนจากผู้อื่น เราก็จะได้รับความรู้อีกแบบหนึ่งครับเรียกความรู้ชั้นสอง เหมือนกับว่า อะไรก็ตามเนี่ย เราถาม นะฮะแล้วก็มีคนตอบให้ เราก็รู้สึกว่าเรารู้แต่เรารู้ภายใต้ลักษณะที่จำกัดนะฮะเพราะว่าเราไม่ได้รู้จริง และไม่ได้รู้เอง ดังนั้นถ้ามาหรือมาดูตัว ตัวเรามากๆเข้านะครับ ผมเชื่อว่ามันหมดคำถามครับเพราะผู้ถามมันไม่ไม่มี มันไม่รู้จะถามอะไรแล้วไม่รู้จะถามใครด้วยครับ พอเป็นอย่างนั้นมันมาถึงจุดที่เรียกว่า พอคำถามเกิดขึ้นมันก็คือรูปหนึ่งของความคิด ถ้าเราเข้าใจหลัก เกิดภาวนานะครับอย่าง ชัดเจนและทันท่วงทีนะครับ จะไม่มีคำถามเลยครับ แต่นั่นไม่ได้หมายถึงว่ารู้อะไรหมด แต่ไม่มีอะไรที่จะต้องถาม แต่ว่าที่ที่ที่ถามว่าทำบุญเพื่อเกิดปิติสุขอะไรนะครับ ก็จริงนะครับบุญนั้นเป็นสวรรค์ครับ พระเจ้าท่านสอนเหมือนกันนะครับ แต่ว่าทุกศาสนาจะสอนอย่างพวกมุสลิมก็สอนให้ ทำทานเรียกชากัตครับพวกคริสต์ก็สอนทุกศาสนาจะสอน ไม่ว่าศาสนาใหญ่ศาสนาเล็กๆก็สอนทั้งนั้นนะครับเพราะทำบุญแล้วก็สบายใจครับเกิดปิติสุขขึ้นมา แต่ว่าแต่ว่าสิ่งนั้นมัน ผมคิดว่าเราทำอยู่แล้วครับ แล้วโดยทั่วไปเราก็ทำกันอยู่แล้วโดยเฉพาะชาวพุทธ จะเรียกเป็นทางร่วมกับพระนิพพานหรือเปล่านี่ ลองฟังอุปมาที่พระเจ้าท่านเปรียบนะครับ สมัยหนึ่งพระเจ้า เสด็จ ดำเนินเรียบฝั่งแม่น้ำคงคากับพระภิกษุหมู่ใหญ่ ในขณะนั้นเองมีท่อนซุงครับลอยน้ำในแม่น้ำคงคามาในกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยว พระเจ้าทรงเห็นสิ่งนั้นกับพระภิกษุหมู่ใหญ่แล้วท่านก็เตือนให้ภิกษุนั่งลง คือท่านจะสอนอะไรบางสิ่งจาก สิ่งที่เห็นร่วมกันท่านตรัสว่า ดูก่อนเธอ ซุงท่อนนี้ ถ้าไม่ติดข้างซ้าย ฝั่งข้างซ้ายนะครับถ้าไม่ไปเกยฝั่งข้างฝา ถ้าไม่เน่าเปื่อยจมลงในแม่น้ำถ้าไม่มีมนุษย์ลากขึ้นมา บนตลิ่ง นะฮะ ซุงท่อนนี้จะไปถึงทะเลไหม พระภิกษุก็ตอบว่าเป็นสิ่งที่แน่นอนเหลือเกินเพราะน้ำเนี่ยมันไหลลงทะเลดังนั้นซุงท่อนนี้ถ้าไม่มีสิ่งเหล่านั้นแล้วจะไปถึงทะเลเองโดยโดยธรรมชาติเลย พระเจ้าตรัสว่า ด้วยการอย่างนี้โดยอุปมานี้แหละ ชีวิตของมนุษย์ทุกคนจะถึงซึ่งพระนิพพานถ้าไม่ติดโน้นติดนี้ติดนั้น คำว่าสั่งฝั่งข้างซ้ายท่านเปรียบด้วยอายตนะภายในครับฝั่งข้างขวาคือข้างนอกเรื่องข้างนอก นะครับ เน่าในหมายความเป็นคนเลวสิ้นดีครับคือเป็นคน มีความพฤติสามอยู่ตลอด เรียกว่าเน่าในเปื่อย ทีนี้มนุษย์ฉุดขึ้นนั่นหมายความว่า สุขทุกข์กับเพื่อนมนุษย์อยู่คือชอบ เพื่อนสุขสุขด้วยเพื่อนทุกข์ทุกข์ด้วยเรียกว่าติดคนครับ อีกประการหนึ่งนั้นติดเทวดาครับอันนี้สำคัญนะครับ ติดเทวดาคือหมายความว่า ชอบ ปฏิบัติกรรมฐานเพื่อความสงบโดยความมุ่งหวังที่มีชีวิตเนี่ยสงบเย็นมากๆอย่างนี้เรียกว่าเรียกว่ามนุษย์จับไว้ครับ พระเจ้าเรียกว่าที่ว่ามนุษย์จับไว้หมายความว่า เช่นสงสารแม่มั่งสงสารเด็กสงสารลูก ขนขวายก็เลยพลอยสุขทุกข์กับคนอื่นติดเหมือนกันครับ ที่ที่เที่ยวอมนุษย์จับไว้หมายความบำเพ็ญพรตภาวนาเนี่ยเพื่อได้เป็นเทพหรือเทวดา นับตั้งแต่การทำบุญเพื่อปิตินะครับอย่างนี้เรียกว่าติดครับ ทีนี้เมื่อไม่ติดทั้งหมดโดยธรรมชาติเนี่ยมนุษย์ทุกคนก็จะถึง ถึงแล้วนะครับ ดังที่หลวงพ่อพูดว่าคือความไม่ติดใช่ไหมครับเมื่อกี้ท่านอธิบายอย่างนั้นผมฟังนะถ้าฟังไม่ผิดอยากฟังมาเป็นน้องบ้างครับ
นี่ก็ถูกอาจารย์เคี่ยวเข็นขึ้นมา แต่คิดว่าก็มาสนทนากันก็คง ไม่มีอะไรมากมาย เอ่อที่คุณลุงถามเมื่อกี้นี้ ว่าการทำบุญ มันเป็นทางสำหรับ ปิติที่เกิดขึ้นมันเป็นนิพพานหรือเปล่า ผมจะไม่พูดถึงว่ามันเป็นหรือไม่เป็นนะฮะ แต่จะพูดถึงว่า ลักษณะที่เรากำลังแสวงหาเนี่ย ผู้ที่มานั่งอยู่ในที่นี้ ที่เรากำลังแสวงหาอยู่เนี่ย จะเรียกว่ามันความสงบก็ได้นะฮะ หรือความเย็น หรือปกติ ตรงนี้ฮะ ผมอยากใช้คำว่าปกติมากกว่า คือเป็นฟังเป็นคำธรรมดาธรรมดาเพราะว่าถ้าเราจะใช้คำว่าเย็น มันจะมอง <coughs> มองเห็นภาพ แอร์บ้าง พัดลม ลมพัดแรงๆบ้าง เหมือนกับเราไปไป ติดกับภาษาหรือคำพูด ผมจะใช้คำว่าปกติ ปกตินี่ มัน ถ้า จะใช้คำจำกัดความกันคงคงต้องอธิบายกันแต่ผมว่าทุกคนคงเข้าใจว่าปกติคืออะไรนะฮะ อย่างว่า เวลานี้เนี่ยอย่างที่หลวงพ่อถามเมื่อกี้ขณะที่ฟังหลวงพ่อพูดเนี่ย รู้สึกอะไรไหม แล้วผมตอบว่า เฉยๆทุกคนคงจะตอบว่าเฉยๆเหมือนกันในขณะที่ฟังหลวงพ่อพูด อันนั้นผมคิดว่าไม่ใช่คิดนะฮะ ผมรู้สึกจริงๆว่ามัน คือปกติ ที่หลวงพ่อยืนยันว่านั่นแหละคือนิพพาน ผมไม่ยืนยันตามหลวงพ่อนะ แต่ตัวผมเองผมก็ คิดว่าปกตินี่แหละคือสิ่งที่เรากำลังหาอยู่ อันใดก็ตามแต่ที่เกิดขึ้นแล้วผิดจากอันนี้ไป เรียกว่าไม่ใช่ปกติแล้วจะมันจะฟูหรือมันจะแฟบ ผิดปกติทั้งหมด ถ้าเปรียบเทียบกับรถ จะเป็นข้างซ้ายของถนนหรือข้างขวาของถนนผิดหมดฮะ ข้างบนก็ผิดครับ ถ้ารถยนต์ขึ้นไปลอยอยู่ในอากาศก็ผิด หล่นไปข้างข้างทางที่ข้างขวาก็ผิดฮะข้างซ้ายก็ผิดครับ รถยนต์ต้องอยู่บนถนน แต่อย่าโปรดอย่าเห็นถนนหรือเห็นรถยนต์นะฮะ ผมพูดนี่เพียงแต่ว่าเป็นเป็นเป็นเครื่องว่าปกติคืออะไรเท่านั้นเอง
คงเป็นอาจารย์บ้างนะครับ ไม่เห็นพูดอะไรเลย เที่ยวไปหลายประเทศนะครับ พบหลายกลุ่มนะครับ ทุกวันนี้เนี่ย จะเป็นเพราะสถานการณ์ของโลกนะครับ โลกมันแคบลงที่จริงโลกไม่ได้แคบมันได้กว้างมันเท่าเดิมนะเมื่อล้านปีไงก็เท่าเดิมแต่การคมนาคมสื่อสารทำให้ประเทศแต่ประเทศเนี่ยสานตัวกันขึ้นแน่น โยงใยกันอยู่ มนุษย์เดินทางด้วยความเร็วที่สูงมากทุกวันนี้ เมื่อสักผมเชื่อเมื่อประมาณ สองพัน ปีสมัยพุทธกาลความเร็วสูงสุดก็คือเรือที่วิ่งในกระแสลม และเกวียนเท่านั้นนะฮะเกวียนหรือม้ารถศึกในสนามรบเท่านั้น ทุกวันนี้เนี่ยโอ้โหมัน เร็วมากครับดังนั้น ไป นิวยอร์กไปกินข้าวเนี่ยทันครับไม่ทันได้หิว สิบห้าชั่วโมงถ้าทนทนหน่อยนะครับ ดังนั้น ความเปลี่ยนแปลงอันนี้เองนะครับที่นำไปสู่ สถานการณ์ซึ่งตึงเครียดเสียดทาน มีเหตุการณ์ที่น่าตกใจหลายเรื่องครับเช่นเด็ก ที่คลอดใหม่นะครับอายุสิบสองขวบจะมีมีหน้าตาเป็นผู้ผู้เฒ่าอายุแปดสิบ สิ่งนี้เป็นการรายงานทางวิทยาศาสตร์ แล้วมองในปริยาตรงข้ามก็คือว่าความตึงเครียดเสียดทานความไร้เสถียรภาพ ความน่ากลัวต่อความสูญสิ้นชาติเผ่าพันธุ์ทำให้แต่ประเทศซ่องสุม กำลังอาวุธ ระบบไอ้ระเบิดนิวเคลียร์หัวรบที่สะสมมาทุกวันนี้เนี่ย พอที่ถล่มโลกนี้ได้ครับ มีประสิทธิภาพประมาณ ห้าหมื่น เท่าของที่ลงที่ฮิโรชิมา และนางาซากิ เมื่อสงครามครั้งที่แล้วครับ เมื่อมีคนไปถามอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ผู้มีส่วนร่วมในปรมาณูนะครับว่าให้ช่วยพยากรณ์ <coughs> ว่าสงครามโลกครั้งที่สามเนี่ย มันจะมีลักษณะอย่างไร <coughs> อัลเบิร์ตไอน์สไตน์นักวิทยาศาสตร์ผู้นั้นก็บอกว่าเขาพยากรณ์ไม่ได้ครับครั้งที่สามแต่ถ้าครั้งที่สี่เนี่ยได้ มาถามว่าครั้งที่สี่จะเป็นอย่างไรก็บอกว่า ครั้งที่สี่มนุษย์จะใช้ก้อนหินทุบหัวกันอีกคนหนึ่งครับ หมายความเผ่าพันธุ์มนุษย์เนี่ยวินาศฉิบหายหมดครับ ทั้งหมดนี้เนื่องจากความหวาดกลัวนะครับแต่ละชาติกลัวจะสูญเผ่าพันธุ์ ดังนั้นมีคนเป็นจำนวนมากที่จากความหวาดกลัวนี้ก็หันหน้าเข้าพึ่งศาสนธรรม นะครับหันหน้าเข้าวัดดังนั้นคนที่เข้าวัดเป็นแสนนะครับวันในในหลวงปีหน้านี้มันล้านหนึ่งนะครับก็จะปักกลดกันเนี่ย ปฏิกิริยาที่ว่าคนหันพึ่งศาสนาเนี่ยถ้ามองในแง่หนึ่งก็ ดีครับ แต่ถ้ามองให้ครบวงจรจะพบว่าอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของความสับสนก็ได้ครับ คนเข้าวัดเยอะๆนี่อาจจะดีก็ได้นะครับ เนี่ยอาจจะเสื่อมมากก็ได้ครับ อันนี้เป็นข้อน่าสังเกตนะครับ ทีนี้ จากประสบการณ์ที่ผมพบมาเนี่ย เมื่อสี่ร้อยปีนะครับศตวรรษปลายศตวรรษที่แปด ประเทศทางตะวันตกก็ออกแสวงหาอาณานิคมเรียกยุคล่าเมืองขึ้น เรียกยุคฝรั่งตุนคนเอเชีย ข่มขีนะ มาทั่วนี้เนี่ยครับ ครุจากอินเดียหรือ พระจากญี่ปุ่นหน่อยเนี่ยเริ่มตุนฝรั่งกันมากขึ้นแล้ว <laughs> คือไปสอนธรรมะแต่ว่าสอนในลักษณะที่ฝรั่งเขาเรียกว่า make money ครับ ไปทำเงินนะครับเพราะสอนที่นั่นทีหนึ่ง ผมก็เคยไปสอนครับแล้วก็ได้เงินมาใช้บ้างเหมือนกัน <laughs> สอนทีหนึ่งก็ สี่พัน บาท ต่อหนึ่งคนนะครับประมาณสามเลคเชอร์เท่านั้นเอง สามถึงสี่เลคเชอร์ ทีนี้เมื่อเป็นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวนี้มันว่าผมเองไม่เคยไปสหรัฐครับแต่ฟังเพื่อนๆพูดว่ามีวัดเซนเกิดขึ้นเป็นร้อยสำนักจริงไหมครับอาจารย์ครับ ครับวัดไทยก็มากครับ วัดไทยก็มากแห่งแต่ส่วนใหญ่ร้างครับคือไม่มีคนสอน แล้วระดมทุนกันสร้างช่อฟ้าเวลกาไว้ให้ให้นกพิราบเยี่ยวรถอย่างนั้นครับ ไม่มีผู้สอนธรรมะสอนแต่ศาสนพิธี แล้วถ้ามีอยู่บ้างนะครับก็มักจะเป็นประเภทนั่งสงบหลับตา หลับตาและสงบ เป็นอยู่อย่างนี้ ดังนั้นชาวไทยที่ลอสแองเจลิส อีกจังหวัดหนึ่งของประเทศไทยนะครับ เคว้งคว้างกันมากเขียนจดหมายมาเล่ากันอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ มากไปกว่านั้นครับ เกิดกระบวนการต่อต้านครูทางเอเชีย นะฮะผมไปพบที่สวิตเซอร์แลนด์ เขาเรียกตัวเองว่ากลุ่ม พี่น้องขาว White Brotherhood Movement Movement ครับ คือเป็นกระบวนการที่จะต้านพวกไปถึงเอเชียที่ไปสอน เพราะส่วนใหญ่นะครับที่มีชื่อเสียงไปตุนเขาทั้งนั้นเลย เช่นไปหลอกว่าจะสอนให้เหาะได้เก็บตังค์ตั้ง หกพัน บาทครับที่เดี๋ยวนี้แพร่มาที่เมืองไทยแล้วนะครับในมหาลัย ที่เรียกว่า ที เอ็ม นั่นนะครับไม่ใช่อะไรอื่น ผมประหลาดใจมากเมื่อพบกับพวกสอน ที เอ็ม ถามว่าพวกคุณสอนอะไรก็บอกโอ้สอนให้นั่งแล้วก็เดี๋ยว คลื่นสมองระงับ เดี๋ยวนี้หมอในเมืองไทยนี่ตื่นเต้นกันมากครับ พูดภาษาชาวบ้านนะผมอยากว่าเรื่องเรื่องไม่เป็นเรื่องครับ ที่จริงสอนให้นั่งแล้วสงบลงเนี่ยไปถามหลวงตาที่ไหนในเมืองไทยมันก็สอนได้ทั้งนั้น แต่บัดนี้มันพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ครับจับคลื่นสมองคลื่นสมองนะครับความตึงที่ผิว ลดลงก็ดีใจคิดว่าโอ้โหพุทธศาสนานี่เข้ากันได้กับวงการวิทยาศาสตร์ ดูสิครับน่าสงสารถึงขนาดนี้นะครับพวกคนในเมืองไทยนี่มันคล้ายๆมันยังไง มันเคยอยู่เคยมีของดีครับเรื่องวิปัสสนากรรมฐานประเทศเราเป็นด่านสุดท้ายของพุทธศาสนาครับ ถ้าท่องเที่ยวไปอย่างอาจารย์ธีวัฒน์บอกผมเมื่อวานว่าเซนที่ญี่ปุ่นนั้นตายหมดแล้ว แต่ผมเองก็ทราบมาว่าเจ้าอาวาสเซนส่วนใหญ่ก็เล่นแชร์ครับแล้วก็มีเงินฝากในแบงก์ แล้วก็ยุ่งไปหมดคล้ายๆเหมือนกับบ้านเราทุกวันนี้อันนี้พูดกันเองนะครับพูดเล่นๆกันว่า เพื่อจะชี้เห็นว่า ไอ้ที่เห่อศาสนาเห่อธรรมะเนี่ยบางทีเห่อสิ่งที่ตายแล้วเหมือนกับเอาซากสัตว์มาเฉลิมฉลองกันใหม่ซึ่งมันไม่มีชีวิตไม่มีวิญญาณอีกแล้วครับ ดังนั้น ในเมืองนอกเนี่ยครับอย่างในประเทศเยอรมนีนะครับ ก็เกิดกลุ่ม ศึกษาและปฏิบัติธรรมะกันเนี่ยอย่างเข้มข้นก็มี ผู้ฝรั่งส่วนใหญ่นะครับเวลาฉลาดมันก็ฉลาดจริงเวลาโง่มันก็โง่เต็มที่เหมือนกันครับ มันเพราะคนเอาจริงเนี่ยมันมันจริงได้ทั้งสองฝ่าย บางทีเขาภาวนากันนั่งหลับตานี่หกชั่วโมงใช่ไหมครับ ทีนี้ผมได้ยินข่าวว่าเขาเก็บอารมณ์กันสามเดือนคือพรรษาหนึ่งเลยครับ แล้วนั่งตลอด นั่ง จะด้วยเหตุผลที่ว่า กว้างๆเนี่ยไปนะครับแต่ว่าเพื่อจะเน้นให้เห็นความสำคัญของคำสอนของหลวงพ่อครับ ที่ว่า อย่างนี้ถ้าเราพูดกันตรงๆมันก็กลายเป็นนั่งยอกันเองก็ไม่สู้เข้าท่านะฮะแต่ผมจะให้เห็นภาพพจน์ทั้งหมดก่อน แล้วเราจึงจะรู้ว่าอะไรที่มัน มันแตกต่างกัน อยู่อย่างไรนะครับเพราะโดยทั่วไปแล้วผมเชื่อว่า คนไทยทั่วไปครับ เมื่อมีเรื่องหรืออยากจะ ปฏิบัติธรรมะก็เข้าวัดแล้วนั่งหลับตา ถือศีลกินเจ และดูเหมือนว่าเป็นการกระทำตามที่อาจารย์หรือผู้อื่นแนะ ผมถึงบอกแต่ต้นว่า สติปัญญาของมนุษย์ค่อยๆถูกจำกัดจำเขี่ยลงจะต้องมีคนมาบอกว่าคุณต้องกินเจนะคุณถึงจะหลุดพ้นได้และเราก็เชื่อครับ หรือใครคนหนึ่งมาบอกคุณต้องเดินถอยหลังนะคุณจะหลุดพ้นได้เราก็เชื่ออีก อีกคนหนึ่งมาอีกทางมาบอกคุณต้องเอาหัวเดินต่างเท้านะแล้วคุณจะหลุดพ้นเราก็เชื่ออีกแบบคนในอินเดียไม่มีผิดครับสมัยพุทธกาลเนี่ย มีโยคีเกิดขึ้นมากบางพวกคิดเอาเองก็มีบางพวกถูกสอนว่าเอาหัวห้อย เอาขาเกี่ยวกิ่งไม้ห้อยไว้สัก สิบปีเนี่ยพระอิศวรจะปรากฏขึ้นแล้วก็ประสาทพรให้หลุดพ้นได้ นี่ไม่ใช่เรื่องในนิยายหรือเรื่องสมัยเก่านะครับแม้ทุกวันนี้ถ้าท่านไปอินเดียจะพบอย่างนั้นจริงๆผมเคยพบโยคีเขานั่งดูพระอาทิตย์นะครับ จนตาเนี่ยล้นออกมานะฮะเยิ้มเป็นเนื้อมา ผมเข้าไปถาม แกรู้ภาษาอังกฤษบ้างเพราะอินเดียเคยถูกปกครองจากอังกฤษนะฮะ ถามว่าทำทำไมแกพูดแต่พูดเหมือนคนเมาเหล้าครับ ผมสงสารเลยชวนไปกินน้ำชาครับ แกพูด ชี้ไม้ชี้มือนี่คล้ายๆว่าพระเจ้าพระเจ้าอะไรแกอย่างเงี้ย คือคนเหล่านี้ไม่ไม่รู้เรื่องครับ คิดว่าตัวเองทำอะไรแผลงๆแล้วก็คงจะดี นะบางพวกก็ที่เรียกก็เรียกโยคียกหินคงเคยได้ยินบ้างนะครับ แล้วตอนนี้สุดกลางแสดงปาหีคือยกทิ้งคนก็ให้เงิน เอายกหินคือเอาทานโทษนะครับเอาองคชาตมามัดก้อนหินครับยาวตั้งเกือบศอกครับ เพราะทำทุกวันจนกระทั่งกลายเป็นนักเล่นกลจากนักบวชกลายเป็นนักเล่นกล พลิกไป สุดขั้วอย่างนั้นครับ ทีนี้ฝ่ายกลุ่มที่ดีนะครับฝ่ายกลุ่มที่จริงจังอย่างกลุ่มที่เรียกตัวเองว่าเซน ผู้ศาสนานิกายเซนนี่เป็นศาสนาที่น่าสนใจศาสนาหนึ่งแต่ผมจะ ที่จริงอาจารย์ธิวัฒน์ท่านสอนอยู่ในมหาลัยนะครับรู้ดีกว่าผมแต่ผมพูด วันนิดถึงว่า มันมีสองขั้นตอนครับคือเซนในจีนที่เรียกว่าชันนั่นอันหนึ่ง แล้วก็พอไปถึงญี่ปุ่นก็เรียกเพี้ยนไปเป็นเซน นะฮะคือคำเดียวกันนะแปลว่าที่จริงก็แปลว่าเพ่ง แปลว่าฌานนะครับคำว่าฌานนี่เองที่เป็นชันแล้วก็เป็นเซน แต่สำเนียงจีนอื่นเขาเรียกว่าเซียงครับเซียงจงนิกายเซียงจง แต่ว่าเมื่อไปถึงประเทศไหนนะครับมันก็ถูกย้อมสีให้คล้อยตามลักษณะพื้นเพของประเทศนั้นอย่างเซนในจีนนี่ตามทัศนะของผมแล้ว เหมือนกับที่หลวงพ่อสอนไม่มีผิดเลยครับ อาจารย์คนสุดท้ายชื่อซือหยุนครับเพิ่งตายไปเมื่อไม่กี่ปีนี้วิธีสอนนั้นท่านสอนให้ลูกศิษย์เดินครับ เดินแล้ววิ่งบางทีให้วิ่งครับให้ให้เคลื่อนไหวอย่านั่งนิ่ง นั่นอาจารย์เซนคนสุดท้ายของแผ่นดินจีนนะฮะ แล้วคนนี้เขาว่ากันว่าเมาเซตุงในเกรงใจมากครับ เพราะสองคนนี้เป็นผู้นำสองขั้วเรื่องจิตใจกับเรื่องของทางวัตถุ ที่พอเซนไปถึงญี่ปุ่นนะครับ สมัยช่วงต้นนั้นดีครับแต่นานเข้านิสัยชาวญี่ปุ่นรักสวยรักงามรักธรรมชาติในสุดจากลักษณะเคลื่อนไหวกลายเป็นลักษณะนิ่งไปจนได้ครับ เขานั่งนิ่ง สะกดจิตตัวเองอะไรเหล่านี้ นะ แม้ นิกายเซนซึ่งเอาจริงมากแล้วเนี่ยก็ยังนั่งหลับตานะครับนั่งหลับตา แล้วใช้คาถา มูหรือวูหรืออะไรนี่ครับที่จริงก็ไม่ต่างจากพุทโธสัมมาอรหังอะไรนะ ผมไม่ไม่ไม่ได้กล่าวว่าสิ่งนั้นไม่ ไม่ถูกนะครับมันอาจจะถูกก็ได้แต่ว่าแต่ทำอย่างนั้นก็ได้ผลอย่างอย่างหนึ่ง เพราะว่าไม่เช่นนั้นพระเจ้าจะไม่ตรัสว่า มีสัมมาวิมุตติมีมิจฉาวิมุตติเลยครับพระเจ้าตรัสนะ คือถ้าปฏิบัติอย่างนี้จะออกอย่างนั้นเรียกว่าหลุดพ้นเหมือนกันแต่หลุดพ้นบ้าๆบอๆไปตามเรื่องไม่ใช่ทางของธรรมชาติครับ ในอินเดียครั้งพุทธกาลนั้นมีคำสอนเรื่องหลุดพ้นนี่มากครับแล้วทุกๆนิกายทุกๆลัทธิมีพระอรหันต์ของเขาทั้งสิ้นครับ เมื่อผมไปอินเดียเนี่ยผมพบพระอรหันต์ด้วยครับเขา เดินแก้ผ้าทงทงทงแล้วชาวบ้านเชื่อกันว่าเป็นพระอรหันต์เพราะเขามีเกณฑ์ของพระอรหันต์ไม่เหมือนกับของของพุทธนะฮะ สาวกคนสุดท้ายของพระเจ้าเรียนถามพระพุทธองค์ก่อนพระองค์จะดับขันธ์นะครับว่าในศาสนาอื่นมีพระอรหันต์หรือเปล่า ซึ่งเป็นคำถามซึ่งแหลมคมและเจาะแทงพระเจ้ามากนะครับ เพราะแกสงสัยครับ แกสงสัย เป็นคนสุดท้ายที่เข้าเฝ้าพระเจ้าก่อนท่านจะจะสิ้นลมนะครับ ทีแรกแกถามไปหลายเรื่องพระเจ้าห้ามนะบอกเวลาเธอเหลือน้อยแล้วอย่าถามเรื่องนี้ว่าอย่างนั้นนะ ทีนี้เขาก็ถามเจาะเข้าไปอย่างนี้พระเจ้าท่านบอกว่า สมณะที่หนึ่งสมณะที่สองที่สามที่สี่มีเฉพาะในศาสนานี้เท่านั้น แล้วโลกจะไม่ว่างจากพระอรหันต์เมื่อมีสัมมาทิฏฐินะครับ แล้วก็ พระอรหันต์ของศาสนาอื่นก็ ว่างจากพระอรหันต์จากศาสนานี้ คือท่านบอกมันไม่เหมือนกัน แต่ละศาสนาในอินเดียเขามีพระอรหันต์ของเขานะครับพระอรหันต์ของลัทธิเชนก็คือ สามารถถอนผมในที่ประชุมได้ไม่ต้องโกนครับ ถอนถอนเร็วด้วยครับถอนเป็นกระจุกขึ้นมาเลย แต่ฝ่ายเรานี่ถือว่าเราปลงเรียกว่าโกน ก็ถือว่าเอาชนะเวทนาได้คือไม่เจ็บ นะครั้งหนึ่งมีเด็กคนหนึ่งนะครับเขาศึกษาธรรมะ แล้วเขา เรียกว่าเพี้ยนไปนะครับ เขาหอบกระดาษมาปึกมาหาผม มาบอกอาจารย์ครับผมเข้าใจธรรมะหมดสิ้นแล้วเขาเขียนชาร์ตไดอะแกรมมาด้วยครับ เหมือนสูตรเคมีเหมือนเหมือนแผนผังจักรวาลนะครับ ผมมองตาแล้วท่าไม่ดีแล้วหมอนี่ ตาไม่เป็นมนุษย์มนานะครับ ผมก็เลย หยิกครับ ถามว่าเจ็บไหม แกบอกไม่เจ็บครับ เพราะแกกลัวจะเสียเหลี่ยมว่าเป็นพระอรหันต์ต้องไม่เจ็บ ผมแล้วไม้ตีได้หลายที จนยอมรับว่าเจ็บพอยอมรับว่าเจ็บเนี่ยตาใสขึ้นครับดีขึ้นเนี่ย เข้าใจผิดครับไปที่สร้างความรู้สึกเอาเอง ชาวอินเดียก็เป็นอย่างนั้นนะครับ คิดว่าพระอรหันต์ต้อง อาบน้ำสักยี่สิบตุ่มแล้วไม่หนาวนะเป็นพระอรหันต์เนี่ยหลุดพ้น เที่ยวไปสร้างความรู้สึกเหล่านี้ครับ และความรู้สึกเหล่านี้นะครับ แม้ในส่วนที่นักปฏิบัติเคลื่อนไหวอย่างวิธีการของพ่อแล้วตอนผมสังเกตก็อดสร้างไม่ได้ครับ จะคิดเอาล่วงหน้าคิดว่าต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ แต่ผมมีข้อเสนอข้อแนะนำว่า ไม่ต้องคิดเลยครับเพราะว่าความจริงไม่อาจเข้ามาผ่านทางความคิดได้ ในโลกของความคิดมีแต่โลกของมายาเท่านั้น แต่มันคิดได้จริงนั่นนะครับเรื่องที่มันคิดขึ้นเรื่องไม่จริงทั้งเพครับ ดังนั้นป่วยการที่มาคิดเรื่องพระนิพพาน ว่าใช่พระนิพพานหรือไม่พระนิพพานใช่ไม่ใช่เนี่ยไม่ต้องคิดครับ ความจริงไม่เคยอยู่ในความคิด ความจริงกับความคิดในสวนทางหรือว่าขนานกันไปตลอดจบครับ และนั่นคือโลกของนักปราชญ์กับนักบุญนั่นเองนะครับอย่างตอนตกเติบโตด้วยความเป็นนักปราชญ์เขาคิดกันมากครับ คิดคิดแต่ไม่มีการตรัสรู้ดังนั้นรากฐานอารยธรรมตะวันตกนะครับ เป็นรากฐานของความคิด คิดขึ้นทั้งนั้น อารยธรรมนะครับแต่ทางตะวันออกนั้นมีรากฐานของการตรัสรู้ครับไม่ใช่นั่งนึกเอา เกิดจากการภาวนาอย่างพระพุทธเจ้าหรือผู้รู้ทั้งหลายทาง นะครับไม่งั้นผมพูดแต่คนเดียว
พุทธเนี่ย มันเป็น อันหนึ่งอันเดียวกันหรือเปล่าหรือว่ามันคนละศาสนา ถึงคำว่าเซนอันนี้กับศาสนาพุทธมันเกี่ยวข้องกันได้ เพราะมันขนาดว่าเซน
อ๋อ ครับคือเป็นนะครับเป็นนิกายหนึ่งของพุทธศาสนาครับนะฮะ เพราะฉะนั้นเอ่อใน การจัดแบ่ง <coughs> พุทธศาสนาอย่างกว้างๆนะครับโดยทั่วไปแล้วก็จะจัดพุทธศาสนาออกเป็นสองสายใหญ่ๆนะฮะ สายหนึ่งเรียกว่าฝ่ายเถรวาทนะทางใต้คือนับตั้งแต่ศรีลังกาพม่าไทยนะฮะลาวเขมรนะฮะ เรียกกันว่า <coughs> พุทธศาสนาฝ่ายเถรวาทนะฮะทีนี้
ทักษิณนิกายด้วยครับบางทีเรียกฝ่ายใต้ใช่ไหมครับ
ครับฝ่ายใต้ครับ
เรียกฝ่ายใต้ด้วย
ฝ่ายใต้ด้วยนะฮะ
ชื่อนี้
ครับ ทีนี้อีกสายหนึ่งนะครับก็คือพุทธศาสนาฝ่ายมหายานนะฮะซึ่งขึ้นไปทางทิเบตนะฮะจีนแล้วก็มองโกเลียเกาหลีญี่ปุ่นแล้วก็วกลงมาทางเวียดนามนะฮะเหล่านี้เป็นพุทธศาสนาฝ่ายมหายานนะฮะ ทีนี้ในบรรดาพุทธศาสนาฝ่ายมหายานเนี่ยนะฮะก็แตกออกเป็นหลายนิกายด้วยกันนะครับ และในบรรดาหลายๆนิกายของมหายานนั้นก็มีนิกายหนึ่งซึ่งเรียกว่านิกายเซนนะเพราะฉะนั้นเซนก็คือพุทธศาสนานิกายหนึ่งนะฮะ ซึ่งนับถือพระพุทธเจ้าเป็น เอ่อเป็นพระศาสดาที่สำคัญเช่นเดียวกันนะเช่นเดียวกับที่พวกเรานับถือกันอยู่นะฮะ ทีนี้ลักษณะของเซนนั้น ดูไปแล้วนะครับเอ่อ ค่อนข้างจะไม่เหมือนกับมหายานนิกายอื่นๆนะมหายานนิกายอื่นๆนั้น เข้าใจว่าจะได้รับอิทธิพลจากลัทธิพราหมณ์ในประเทศอินเดียนะฮะเพราะฉะนั้นจะมีการ เปลี่ยน อุดมคติหรือว่าจุดมุ่งหมายสูงสุดของการปฏิบัตินะฮะ จากเดิมสมัยพุทธกาลคือมุ่งสู่ความเป็นพระอรหันต์นะฮะคือทำที่สุดทุกข์นะฮะ เอ่อพอ นิกายมหายานเกิดขึ้นนะฝ่ายเหนือนะเรียกชื่อหนึ่งว่าฝ่ายเหนือพอฝ่ายเหนือเนี่ยเกิดขึ้นนะครับก็เริ่มเปลี่ยนจุดมุ่งหมายสูงสุดนะฮะ มาเป็นสิ่งที่เรียกว่าพระโพธิสัตว์นะฮะ คือเอาละไม่ทำที่สุดทุกข์ละมาโปรดชาวบ้านดีกว่านะฮะคือทำประโยชน์ให้กับชาวบ้านขณะเดียวกันก็ปฏิบัติธรรมไปด้วยนะฮะ แล้วก็พอหลังจากนั้นก็ มีการ สร้างแนวคิดใหม่